ต่อใช้งาน Photo Switch เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อให้ดูกันนะคะ ลูกค้าว่าตัว Photo Switch ตัวนี้นะคะ ต่อแบบไหนนะคะ ต่อง่ายนิดเดียวค่ะ ตัว Photo Switch นะคะเขาจะมีเขียนบอกนะคะ ลูกค้าว่าเส้นไหนนะคะ ต่อไปไหนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้น black นะคะ สีดำเป็นลายของตัวการไฟฟ้าเข้ามานะคะ ลูกค้าแล้วก็มีเส้นสีขาวเป็นเส้น neutral นะคะ แล้วก็เส้นสีแดงเขียนไว้นะคะว่าเป็นเส้นของ load นะคะ ลูกค้าเราจะมาต่อใช้งานให้ดูนะคะ ด้วยการใช้ตัวต่อ terminal ตัวนี้นะคะ ลูกค้าอันดับแรกนะคะ เราจะต่อที่เป็นเส้นสีแดงก่อนนะคะ เส้นสีแดงต่อเข้าไปที่เส้น L ของหลอดไฟนะคะ เป็นเส้น load นะคะ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาต่อเส้นสีดำนะคะ เส้นสีดำต่อไปที่ลายของการไฟฟ้านะคะ ไฟ input เข้าค่ะนี่เลยต่อได้เลย ตัวนี้สายเป็นสายที่มาจากการไฟฟ้านะคะ เป็น input เข้าต่อเส้นลายเข้าได้เลย ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะเหลือสายที่เป็นสายเส้น neutral นะคะ ทั้ง 3 เส้นนี้นะคะ ตรงนี้จากการไฟฟ้ามา อันนี้จากตัว photo switch นะคะ แล้วก็เส้นนี้จาก load ของเรานะคะ จากหลอดไฟของเราจ้ำด้วยตัวเชื่อมสาย terminal 3 ช่องแบบนี้นะคะ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเราไปเสียบปลั๊กแล้วก็ test ใช้งานกันนะคะ เวลาโดยประมาณนะคะก็จะอยู่ที่ 30 วินาทีนะคะ ตัวนี้นะคะทำหน้าที่เปิดปิดหลอดไฟอัตโนมัติตามแสงแดดนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะเปิดหลอดไฟให้เราอัตโนมัตินะคะ พอตกช่วงกลางวันนะคะ มีแสงตัวนี้จะทำงานด้วยการปิดหลอดไฟให้เราอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า วิธีการต่อใช้งานก็ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราแปะคู่มือตรงนี้ไว้ให้นะคะ ลูกค้าวิธีการต่อใช้งานเดี๋ยวเราแนบรูปไปให้นะคะ ตัว Photo Switch ตัวนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวต่อสายนะคะ เราปักไว้ที่ตะกร้าด้านล่างแล้วนะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ